รวมแก้งสว่านไร้สายจากแบรนด์ wadfow ทั้ง ห้า ตัว มีข้อดีจุดแตกต่าง รวมถึงค่าตัวอะไรบ้างไปดูกัน
Wadfow, wadfow, bring me more, more. Wadfow, wadfow, trusted tools, tools.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสว่านไร้สายแบตเตอรี่จากแบรนด์ wadfow ทั้งหมด ห้า ตัวนี้นะครับ สาม ตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ มีรุ่น ดับเบิลยู ซี ดี เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสองศูนย์ และ ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ซี ดี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าสองหนึ่ง เป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดเด่นและข้อแตกต่าง รวมไปถึงค่าตัวของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับผมเรามาเริ่มจากจุดเด่นที่ สาม ตัวนี้มีเหมือนกันนะครับ ก็คือข้อแรกเลยเนี่ยปากจับดอกนะครับ สามารถจับดอก ศูนย์จุดแปด มิล สูงสุดที่ สิบ มิลลิเมตรได้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ข้อที่สองเนี่ยแรงบิดทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมีแรงบิดเท่ากันนะครับที่ ยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ถัดมานะครับ ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ จะมีบอกเหมือนกันทั้ง สาม ตัว ข้อที่สี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ เป็นสล็อต สิบสอง โวลต์ที่แถมมาให้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์อาว เหมือนกัน แล้วก็จุดเด่นของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะเป็นสายชาร์จ Type C นะครับ เหมือนกัน ทั้ง สี่ ข้อเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นที่เหมือนกันระหว่างสว่าน สาม ตัวนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างสว่าน สาม ตัวนี้นะครับ จุดแรกก็คือเรื่องของ speed ความเร็วนะครับ ซึ่งตัว ห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะมี speed เดียวคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยตัว ห้าสองศูนย์ และ ห้าสี่ศูนย์ เนี่ยสามารถปรับ speed ได้ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ speed ที่สองเนี่ยความเร็วสูงสุดที่ ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระบบการทำงานนะครับ ซึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ และ ห้าสองศูนย์ เนี่ยจะให้มาเพียง สอง ระบบนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งมีระบบกระแทกเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งระบบนะครับ ซึ่งอัตราการกระแทกของ ห้าสี่ศูนย์ เองเนี่ยก็สามารถกระแทกได้สูงสุดที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีเลยนะครับ และสุดท้ายในการตั้งค่าแรงบิดนะครับ ตัว ห้าหนึ่งศูนย์ และ ห้าสองศูนย์ เนี่ยมีความละเอียดในการตั้งแรงบิดขันน็อตสกรูเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ระดับนะครับ แล้วก็ปรับโหมดที่เป็นสว่านได้ ซึ่งจะแตกต่างกับ ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ห้าสี่ศูนย์ เนี่ยจะให้มาเยอะกว่าที่ สิบแปด ระดับนะครับ แล้วก็ให้โหมดสว่านมาด้วยนะครับและในส่วนค่าตัวของ ดับเบิลยู ซี ดี เอส ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ห้าสองศูนย์ เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และตัวสุดท้าย ห้าสี่ศูนย์ เนี่ยก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ สินค้าทั้ง สาม ตัวเนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสว่านขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งมาดูจุดเด่นที่เหมือนกันก่อนนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องปากจับดอกที่สามารถจับดอกสว่านเนี่ยเล็กสุดที่ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ แล้วก็ใหญ่สุดอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรทั้ง สอง ตัวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแรงบิด สามสิบห้า นิวตันทั้งคู่นะครับ ข้อที่สามนะครับก็เป็นการปรับ speed ความเร็วทั้งสองตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับและ speed ที่สองเนี่ยก็ ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างนะครับให้มาทั้งคู่เลยแล้วก็สุดท้ายตัวแบตเตอรี่ที่แถมมาให้นะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับความจุ หนึ่งจุดห้า แอมป์อาวร์ นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถกดดูระดับไฟแบตเตอรี่มันได้นะครับแล้วก็พร้อมที่ชาร์จในกล่องมาให้เลยนะครับจุดถัดมานะครับในเรื่องของความแตกต่างของสองรุ่นนี้นะครับระหว่างตัว ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าสองหนึ่ง เนี่ยข้อแรกเลยก็คือเรื่องการตั้งค่าแรงบิดนะครับในการขันน็อตสกรูนะครับซึ่งตัว ดับเบิลยู ซี ดี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยสามารถปรับแรงบิดได้ที่ สิบห้า ระดับแล้วก็มีโหมดหนึ่งเป็นระบบสว่านนะครับส่วนตัว ห้าสองหนึ่ง เนี่ยให้การปรับแรงบิดในการขันน็อตสกรูมาเนี่ยที่ สิบแปด ระดับนะครับและอีกโหมดก็จะเป็นเรื่องของสว่านนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นโหมดสว่านเจาะกระแทกนะครับซึ่งทำให้ตัวเจ้า ห้าสองหนึ่ง เนี่ยสามารถเจาะปูนได้ด้วยอัตราการกระแทกสูงสุดถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีเลยซึ่งราคาเจ้าสองตัวนี้เนี่ยก็สำหรับ ดับเบิลยู ซี ดี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยกับห้า บาทนะครับและก็ตัว ห้าสองหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับสินค้าทั้งสองตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวสว่านไร้สายนะครับของ Wadfow นะครับจุดเด่นข้อแตกต่างนะครับในแต่ละรุ่นและรวมถึงค่าตัวของมันซึ่ง ดับเบิลยู ซี ดี เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสว่านตัวเริ่มต้นของทุกคนได้นะครับซึ่งถัดมาก็จะเป็น ห้าสองศูนย์ และ ห้าสี่ศูนย์ ที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่สูงขึ้นรวมไปถึงตัว ดับเบิลยู ซี ดี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าสองหนึ่ง ที่มีฟังก์ชันการใช้งานแบบเดียวกันนะครับแต่เพิ่มมาในเรื่องของพละกำลังแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับการทำงานที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็กำลังของตัวสว่านเองนะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยตัว ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าสองหนึ่ง เนี่ยก็ให้ดีไซน์ด้ามจับยางมานะครับเพื่อให้จับกระชับมือและก็ตัว สิบสอง โวลต์เนี่ยก็จะเป็นตัว ห้าสองศูนย์ และ ห้าสี่ศูนย์ ที่มีด้ามจับเป็นยางนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวเริ่มต้นของตัว ห้าหนึ่งศูนย์ สิบสอง โวลต์นะครับถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Tools, wonderful, wonderful, bring me more, more. Wonderful, wonderful, trusted tools.